ตอนนี้สังคมตั้งคำถามเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถบัสทั้งที่ประจําทางไม่ประจําทางแล้วมีการใช้ถังก๊าซที่เป็นเชื้อเพลิง CNG เนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ,บแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกรมการขนส่งทางบก ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงกรณีรถบัสไฟไหมหลังจากที่สั่งย้าย2คนที่เกี่ยวข้องนะคะคก็คือหัวหน้าช่างแล้วก็นายช่างที่ตรวจสภาพรถขนส่งสิงห์บุรีเนื่องจากว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปจดทะเบียนที่สิงห์บุรีนะคะคแล้วก็ถ้าพูดถึงอายุ 54ปีมาแล้วเพราะว่าโ,โหเรียกว่ามีการจดตั้งแต่ช่วงปี2,513เลยน,<า>น,นะคะนานมากนะค่ะแล้วก็ไปจดใหม่ตอนเมื่อไม่กี่1ิบป <25 61. S 2> ีที่ผ่านมา2อ6 1อีกรอบหนึ่งนะคะคือเนื่องจากว่าในเทอชางของกฎหมายเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกำหนดอายุการใช้งานของรถได้ไม่ได้มีกรอบกฎหมายตรงนี้เนี่ยนะคะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะนายจรุธวิสารจิตบอกว่า เหตุที่รถบัสเนี่ยนำคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังคารามไปทัศนศึกษาแล้วเกิดเหตุไฟไหม้กรมการขนส่งทางบกก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับสั่งย้ายหัวหน้าฝ่ายและนายช่างที่ตรวจสภาพรถชำนาญงานฝ่ายตรวจสภาพรถของสำนักงานขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีให้มาช่วยราชการที่กรมการขนส่งทางบกแล้วค่ะเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและย้ำเลยนะคะว่าถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดกรมการขนส่งทางบก จะดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุด ด้านคุณสุรพงศ์ปิย,ยะโชติครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคามานาคมก็สั่งให้กรมการขนส่งทางบกนะครับตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะทั้งแบบที่ประจำทางและไม่ประจำทางรวมเนี่ยกว่า13,426คันที่ใช้เชื้อเพลิง n c g เนี่ยนะฮะให้แล้วเสร็จภายใน30วันหรือว่าภายในวันที่30พฤศจิกาย,ยนนี้รวมทั้งสั่งยกระดับมาตรฐานการประกอบการขนส่งโดยสารประจาทางทั้งระบบนะครับไม่เว้นแม้แต่การ ตรวจสภาพและก็การให้บริการส่วนหากมีกรณีสถานศึกษาเช่าเหมารถให้กระทรวงศึกษาหรือว่าสถานศึกษาเนี่ยประสานไปยังขนส่งจังหวัดตรวจสอบความปลอดภัยก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับส่วนพนักงานขับรถตอนนี้ ให้ออกกฎหมายต้องมีพนักงานประจํารถเนี่ยที่ได้รับการอบรมแล้วก็ผ่านการทดสอบหลักสูตรเผชิญเหตุและการช่วยเหลือเช่นเดียวกับรถโดยสารประจําทางรวมถึงให้ออกกฎระเบียบนะครับให้ผู้ประกอบการต้องแนะแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินเช,ช,ช่นเดียวกับสายการบินถ้านึกไม่ออกก็คือเวลาสายการบินเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็จะมีแอร์โฮสเตสเนี่ยคอยแนะนําทางออกฉุกเฉินวิธีการปฏิบัติตัวหากเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับส่วนที่มีการระบุว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ย มีอายุการใช้งานมากถึง54ปีหรือว่าจดทะเบียนมาตั้งแต่ปี2,514เนี่ยยอมรับนะครับคุณสุรพงษ์ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีข้อกฎหมายกำหนดอายุการใช้งานของรถแต่ปกติเนี่ยกรมการขนส่งทางบกกำหนดให้มีการตรวจสภาพรถปีละสองครั้งหากผ่านการตรวจสภาพก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ คันนี้5ปีคุณหน่ปีคุณแน่คุณผู้ชมค่ะก็ถ้าเป็นอายุคนก็เป็นลุงแล้วเนี่ยนะคะใล้จะกเกษียณแล้วนะฮะค่ะก็ข้อสั่งการของคมนาคมวันนี้เดี๋ยวรอกันตรวจสอบเห็นว่าล่าสุดมีทางขนส่งลบุรีเนี่ยติดต่อเข้ามา1คันแล้วนะคะเข้ามาตรวจสอบซึ่งตามกรอบระยะเวลาหมื่น3,000กว่าคันนี้น่าจะให้เสร็จภายใน60วัน,นะคะ่ะ